คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ เจอกันทางช่องราวรรณ์ k อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาหวยฮานอย ของเจ๊ฟองเบียร์ของอาจารย์นอตตี้มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ในงวดประจำวันที่สามธันวาคมสองห้าหกสามค่ะ มาดูของเจ๊ฟองเบียร์กันก่อนเลยค่ะ ฮานอยปกติเจ๊ฟองเบียร์ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หก สามวิ่งลูดศูนย์ เก้าฟันที่เก้าค่ะ ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด ฟันขาดที่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เจ๊ฟองเบียร์ ฮานอยปกตินะคะ มาดูฮานอย วี ไอ พี กันต่อเลยค่ะ ฮานอย วี ไอ พี ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หก สาม วิ่งลูดสี่ เจ็ด ฟันที่เจ็ดค่ะ ตัวเจาะก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ฟันขาดที่ เจ็ด หก สี่ หก เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ มาดูหวยลาวพัฒนากันต่อเลยค่ะ ลาวพัฒนาเจ๊ฟองเบียร์นะคะ มีเลขธูปด้วยค่ะ ลาวพัฒนา ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หก สาม วิ่งลูด เจ็ด เก้า ฟันที่เจ็ดค่ะ ตัวเจาะก็จะมี เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก ฟันขาดที่ เจ็ด สอง เก้า สอง เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ เลขธูปก็จะมี แปด ศูนย์ หนึ่ง หก นะคะ ต่อไปก็ไปดูฮานอยของอาจารย์นอตตี้กันต่อเลยค่ะ ฮานอยอาจารย์นอตตี้ค่ะ ฟันสี่ค่ะ เม็ดเดียว สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หก ตัวเจาะสามตัวก็จะมี สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า อาจารย์นอตตี้ค่ะ ท่านผู้ชมชอบของอาจารย์ไหนก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้นะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์นอตตี้เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ